สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับรายการนักเต้น Reaction
นักเต้น reaction
สวัสดีครับคุณบอสครับ
สวัสดีครับเจนครับผม
สวัสดีครับโน่ครับ
สวัสดีค่ะเอิญค่ะ
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
ค่ะทุกคลิปนะคะเราจะมีคอมเมนต์หนึ่งปักหมุดไว้
ใครอยากแนะนำให้พวกเรา reaction วงไหนนะคะ สามารถไปคอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ
แล้วตอนนี้นะครับโรงเรียนของเราก็เปิดแล้วนะครับผมถ้าใครสนใจอยากจะเรียนก็สามารถเข้ามาติดต่อได้นะ แล้วตอนนี้มีสอนออนไลน์อย่างเก่าด้วยเคาน์เตอร์ครับปิ้ง และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยกันนะครับ แม่ อ่ะพี่เอิญวันนี้
วันนี้เรากลับมาอีกครั้งค่ะ <laughs> กับเพลงLALISA นั่นเอง
Yeah
โอ้โห
เพราะว่าเขาปล่อย Special Step มาแล้ว นี่
เฮ้ยแต่ความจริงวันนั้นที่เรา action เสร็จอีกวันหนึ่งก็ปล่อยมาเลยใช่ไหม
ใช่แต่เป็นอันนั้นเป็นของอีก step หนึ่ง
อ่า
อ๋อของอเมริกา
ใช่ อันนั้นแบบว่าก็จัดเต็มอยู่ แต่อันนี้จัดเต็มกว่าบอก
เต็มกว่า
จริงเหรอ
เลย ยังไม่ได้ดูเหมือนกันแบบยังไม่ได้ดูเต็มๆ
โอ้
อ่า
แต่เห็นแบบ cut ๆมาบ้างก็คืออลังมาก
เออ มา
บอกได้เลยนะครับว่าวันนี้เดี๋ยวพอหลังจาก reaction เสร็จเราก็จะเจาะลึกกันแบบ
ใช่ วันนี้พิเศษคือเราจะมี
นะ
recap กันแล้ว โอ้โห
โอ้
เอ้
โอ้โ
ย
สวยมาก
ห feel ตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
โว้
โอ้
โอ้ยนั่งขาด้วย
โห
แข็งแรงมาก
เฮ้ยแต่เก่านั่งขาฉากด้วยนะเหยียบขาสองชั้นนะ
นี่
เออ
อลังอลังมาก
เฮ้ย
ดี
ชอบ
ดูเป็นควีนอะ
อ๋อ
จริง โอ้
โอ้โห
ยิ่งภาพแบบ
โหลายแบบว่า ลุก โอ้ย
เออยังช้อบท่านี้เลย
โอ
นี่
แชมเปญ
ท่านี้ก็ โอ้
แล้วแต่
สุดมาก
อุ้ยเอาเปลี่ยนมุมกล้องเหรอหรือไม่
เออเหมือนมีกล้องขยับปะ
เออ
โอ้โห
แต่ ท่านี่แบบจำได้ง่ายมาก
ทั่วบ้านทั่วเมืองครับตอน่นี้
ใช
เออ
มีความแบบ
น้องลายสวยมาก
ฮอป
เอ๊ฮิปฮอปเวอร์
จริง
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
inner แบบจัดเต็มมาก
โอ้
โอ้ยเก๋
เอ๊ะ
โอ้โห
ภาพดีมากเลยอะชอบ
แต่คุมลายดีมาก โอ้โห
pattern เป๊ะเวอร์
ชอบแบบโอ้
วู้ โคตร queen อะ
จริงสวยมาก
โห
โอ้ชอบชอบชอบจุดนี้มาก
เฮ้ยนี่มันชุดใน MV เลยปะ
ใช่
โอ้โห pattern สวยอ่ะ
เอ้ย
โอ้โห
โอ้
พี่เขาแบบ
ถ้าเป็นเราเต้นอะ
โอ้โห
เธอสติป
พนมมือด้วยอะ
วู้ โอ้โหโคตรเก๋าอ่ะ
โอ้
เย
โห
้
ท่านี้
วู้ อันเนี้ยความจริงท่า
signature เขามากอะดิ
จริง
นี้ยากนะ
signature มาก ท่านี้ก็ดูยากนะเนี่ย
ยาก step ยาก วู้
อ๋อแล้วมองตามกล้องแบบจิก
ฟัง
โอ
มาก
มากจริง
้ยคุณพ่อ
ชอบสายตามากเลยอะ
เออ
โอ้โห คือแบบ บอกได้เลยว่าแบบว่า เราปลื้มใจอ่ะเราเป็นคนไทยที่เราปลื้มใจน้องมากคือแบบว่าสุดสุดมากจริงๆตบมือให้เลยครับแบบว่าโอ้โห
ใช่
คนไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ5 6 7 8เยี่ยมจริงๆคือ
เยี่ยมจริง
ดูแล้วรู้สึกไงหนูมันขนลุกเนาะ
ๆใช่รู้สึกแบบ
ชอบ
เจ้าแม่มาก queen มากเลยแบบว่าโอ้โห
เออโคตร queen
ใช่
แต่ละท่อน
น่ะ
ที่สุด
แล้วแบบตอนเนี้ยคือแบบกระแส fever นี่คือแบบสุดเอาแบบสุดปังปลังปลังปังปุเย่
ปลังปลังปลัง
พลังพลัง
จริงคือแบบว่าทุกบ้านเพื่อเมืองทุกเมืองหรือในเฟซหรือว่าอะไรแล้วแต่ ไปไหนคือแบบเห็นคน cover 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 แบบเยอะมาก
อืม
ทุกคนรู้สึกไง กับ reaction อันนี้
ชอบ
ชอบ
ใช่
เป็ด
จริงสิแม่
ใช่
ชอบมาก
แล้วแบบตอนแรก costume แบบเหมือนจะธรรมดาใช่ไหมแต่พอแบบเขาเต้นอะไรเงี้ยมันดูแบบมีเสน่ห์ขึ้นมาเลยอะ
ใช่มันดูส่งมากเลย
มันดูส่งใช่ไหมมันดูแบบเป็นสีเงินเงินแล้วแบบดูเป็น queen อะ
แล้วก็ชอบภาพแรกอะที่นั่งอะ
แล้วแบบโหเป็น อ่า
ที่นั่งหลังแล้วแบบทุกคนอันนั้นตามอะมันดูแบบ
ลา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 
impact มากชอบ
ใช่
โคตรเก๋า
ใช่
ใช่โคตรอยาก
จริง
recap เลย
แล้วนั่งบนขา
นั่งแค่นั้นอะยังแบบ
ไอ้ย
เท่อะ
อย่าเพิ่งไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยว signature เลยเดี๋ยวเราต้องแบบว่าเอาไปคุยกันทีในช่วง recap นะอ่ะเอานี้ว่ะเดี๋ยวเราไปคุยเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วง recap
Baby, get the megaphone, put it on speaker. I said I can't hear you, so you need to speak up. Put that shit on stereo, everyone else on very low.